สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ จะนำว่านมหานิยมเอามาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นว่านที่ปลูกที่บ้านของแม่ใหญ่แอ๊กเองนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กชอบปลูก พืช นะคะ แล้วก็ปลูกไม้ประดับบ้านเอาไว้เยอะมากนะคะ ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ด้วยความชื่นชมพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นว่านมหานิยม ว่านมหานิยมลักษณะต้นเนี่ยนะคะ เป็นว่านที่มีหัวขนาดเล็กกลมนะคะ ใบยาวรีปลายแหลม ขอบจะเป็นสีขาวกลางใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ก้านใบนี่สั้น จะแผ่ขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ขอบของใบจะเป็นริ้วนิดนึงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แม่ใหญ่เอาที่ชอบนะคะนำมาปลูกนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย ยิ่งลมพัดพริ้วนี่ อ่ะอ่ะอ่ะกระต่ายน้อยมาด้วยค่ะ <laughs> อันนี้เป็นว่านที่มีความเชื่อในด้านของเอ่ออานุภาพเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ เหมาะสำหรับปลูกตามบ้านเรือนนะคะ หรือร้านค้า ทำให้เป็นสิริมงคลดี นะ ลูกเรียกลูกค้าเข้าร้านอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สำหรับแม่ใหญ่แอ๊กเนี่ยมองยังไงก็มีเสน่ห์สวยงามในต้นของเขาเองนะคะ อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งมากินของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะ <laughs> อยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ อ่ะก็เลยวันนี้เอามาให้ชื่นชมนะคะ มันมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ไปอีกวันหนึ่งนะคะ ในแต่ละวันเอาเวลาเล็กๆน้อยๆมาปลูกต้นไม้นะคะ เอ่อ การปลูกว่านมหานิยมนะคะ ว่านนี้จะเติบโตได้ดีนะ แม่ใหญ่แอ๊กใช้ดินร่วนปนทรายนะคะ กับเปลือกมะพร้าวผสมกัน นะ ปลูกเรียบร้อยแล้ว พอเขาโตขึ้นมาก็รดน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ ถ้าขยันขยันหน่อยก็จะรดน้ำเช้าเย็น ถ้าวันไหนลืมก็ไม่ได้รดเลยนะคะ <laughs> ว่านมหานิยมนี่จะชอบแสงแดดที่รำไรนะคะ ไม่ชอบแสงแดดมากนะคะ ถ้าแดดจัดมากเนี่ยอาจจะเฉาตายได้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็ปลูกในร่มบ้างแดดบ้างเอาแบบรำไรนะคะ มีแดดบ้างนิดหน่อยนะ หรือไม่มีก็ปลูกวางไว้ตาม ร่มไม้ชายคาก็ได้นะคะ แม่ใหญ่แอ๊กก็ปลูกไว้แถวหน้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้าน ตั้งไว้ที่สูงๆหน่อยนะคะ อันนี้วิธีการขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กจะเอามาจากการแยกหน่อ ยังไม่เคยแยกจากหัวเลยค่ะ อันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ หามาปลูกนะคะ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กเนี่ยปลูก ก็มีตามความเชื่อหน่อยนะ ก็คือเชื่อในเรื่องของความชอบนะคะ มันมีเสน่ห์ในต้นของมันเองแล้วนะคะ ปลูกแล้วก็เห็นความสวยงาม เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ดูโคนเง่าของเขาสีสวยมากเลยนะคะ ปลูกผสมเปลือกมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ งาม อันนี้ตอนนี้ภาพนี้มาถ่ายใกล้ค่ำหน่อยนะคะ ก็เลย เป็นค่อยๆค่อนข้างจะมืด สวยงามเลยนะคะ ก้านใบสั้นๆน่ะ โคนเง่า อันนี้เพิ่งจะแตกกอออกมานะคะ เห็นไหม แตกกอออกมาใหม่ๆ สามยอดนั้นออกมาใหม่เลยนะคะ สามแขนงน่ะ ใบสวยเลยนะคะ ขอบใบเป็นสีขาว กลางใบเป็นสีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามโค้งได้รูปนะคะ ริมใบจะเป็นริ้วโค้งเป็นพริ้วเลยนะคะ ใบล่างๆนั้นไม่ไม่มีสีขาวเลย ใบข้างบนโตๆขึ้นมารู้สึกว่าจะมี วันนี้แหละค่ะ เป็นจุดเด่นให้แม่ใหญ่แอ๊กหลงไหลนะคะ ชอบ <laughs> สงสัยแม่ใหญ่แอ๊กจะติดตราตรึงในเสน่ห์ของ ว่านมหานิยมตรงใบสีเขียวขอบสีขาวนี่แหละค่ะ ใบสวยนะคะ เลื่อมมันดีนะคะ ใบเรียบ นะคะ ก็เหมือนกับใบไม้ทั่วๆไป ดูนะคะ ลักษณะเด่นเห็นไหมคะ สีขาวขึ้นมาขอบนะคะ ข้างใบเป็น เป็นริ้วอ่ะ เหมือนเป็นหยักๆนิดนึงนะคะ ใครรักใครชอบก็ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามแม่ใหญ่แอ๊กไปเรื่อยๆ มีอะไรดีๆก็จะเอามาเล่ามาพูดให้ฟังนะคะ อันนี้จากบ้านแม่ใหญ่แอ๊กเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ